วันนี้มีความเคลื่อนไหวหลากหลายจุดไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการประชุม
อืม
เจ บี ซี วันนี้ kick off เริ่มต้นที่จันทบุรี การประชุมวงเล็กของ จี บี ซี อยู่ที่มาเลเซียเริ่มคุยกันแล้ว ไอ พี ยู รัฐสภาโลกที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีความเคลื่อนไหวเขาบอกเดือดเหมือนกัน
อืม
การหารือประเด็นเรื่องของไทยแล้วก็กัมพูชาเขาบอกถล่มไทยยับเลยเวทีนี้ แต่ความเคลื่อนไหวในบ้านเราที่เดือดที่สุดวันนี้อยู่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยบ้านหนองยาแก้วเราคืนพื้นที่ให้กับชาวบ้านไปหมดแล้วนะคะแต่ที่บ้านหนองจานการเก็บกู้การเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมคะกองทัพเองไม่รอช้าเหมือนกัน
ครับ อืม
วันนี้เอารถถากถางเข้าไป แล้วก็ขับเข้าไปบดขยี้
อืม
บ้านของพวกกัมพูชาที่เข้ามารุกล้ำก่อนหน้านี้ สี่สิบ ปี แต่ความสำคัญคือวันนี้รื้อไปทั้งหมด หก หลัง
ผู้ชมฮะกำนันลีเองเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็อย่างที่บอกมันตามแผนของเขมรเองคือเอาทหารมาลาดตระเวนพอทหารลาดตระเวนเสร็จปุ๊บก็เอาทหารมาอยู่ปักหลักอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็สร้างเป็นเครือข่ายชุมชนต่างๆเอาลูกเอาเมียมาออกลูกออกหลานมาแล้วก็มาสร้างบ้านแล้วก็เคลมว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของเขมรเองคุณผู้ชมฮะวันนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเอาจริง
ค่ะ
ต้องใช้คำนี้เลยนะฮะเราเคยแต่เห็นภาพของกันจอมพลังเอารถแทรกเตอร์ใช่ไหม
อืม
ไถรั้ววันนี้รถแบ็คโฮของกองทัพภาคที่หนึ่งขึ้นมาเต็มๆหน่อยฮะวันนี้ไถบ้านเลยฮะแล้วเป็นบ้านของกำนันลีเครือข่ายกำนันลีด้วยถามว่าทำไมถึงรู้วันนี้ลูกสาวบอกเลยโพสเลยร้องไห้เลยฮะแล้วก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยดูสิทหารไทยทางการไทยเอารถเอาแบ็คโฮมามาลื้อบ้านของพ่อแล้ว